สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกคนนะครับ วันนี้ก็ มากินข้าวนุกงาแหมแล้วครับ วันนี้มีน้ำอ้อยมาตวย อันนี้ น้ำอ้อยอันนี้10 บาทนะครับ ทุกคน 10 บาท พอดีอัน น้อยกว่านี้มันบ่มีแล้วนะครับ ก็เลยซื้ออันนี้มา ซื้ออันใหญ่มา10 บาทนะครับ นี่ก็เอาข้าวลูกบ้านมา ข้าวเหนียว อันนี้งาซื้อลูกตูบกาดมาครับ5 บาท มีเกลือให้หน่อย ถ้าบ่ใส่เกลือมันบ่ลำนะครับเนอะทุกคน เดี๋ยว ผมจะ คุกคุก กินโชว์แอด โชว์แอดวะ โชว์ FC ทุกคนนะครับ พอดีขวายละนะครับ ยังไม่ได้กินข้าวงายตัวเลยนะครับ วันนี้ก็ ถือโอกาสอันดีงาม <laughs> ไปซื้อน้ำอ้อยมาทุกคน นี่ ใส่ไปเลยนะ โอ้ ลืมผสมเกลือ เกลือไปละนะครับ ต้องผสมเกลือก่อน เกลือบ่ต้องใส่นักนะครับ ใส่นักแล้วมันจะเค็มเนาะ พอละ เอาประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้พอละ ถ้าใส่นักมันจะเค็ม แล้วก็ ขยำขยำ จากนั้นก็ใส่เลยครับ ใส่เลย ครับ กินกับน้ำอ้อยนะครับ วันนี้ รอบที่แล้วบ่ได้กินน้ำอ้อยสักกำ ขยำจะอี้เลย มันถึง เข้ากับบรรยากาศนะครับ ช่วงเจ๊าๆ เนาะ ตอนนี้ก็ 7 โมงเกิ่งแล้วนะครับ อากาศยังดียังเย็นอยู่เลยนะครับ ก็เลย กินข้าวนุกงานะครับ พอดียังไม่ได้กินข้าวงายด้วยครับ ถ้าเอาไปตำก็ถ้าจะเหมาะนะครับ อันเฮานวด ข้าวก็ตกๆ ใส่งานักหน่อยนะครับ เพื่อความอร่อย แล้วแต่คนชอบนะครับ บางคนก็ใส่บ่นักเนาะ แต่ผมชอบกินงาครับ กิ๋นกับ <laughs> ผ่อน้ำอ้อยครับทุกคน มันตึงสุดยอดบักเขือเทศนะครับ นี่ เหมาะ มันลำเขาว่า ก็ว่าบ่ได้กิ๋นข้าวงายเตื้อบ่ฮู้นะ ครบเลย เลาะแต๊ๆ ยังกิ๋นได้แหมหน่อยอยู่ นี่ เอาไว้วันพูก โอ้ จะหมดละ มาครับ กิ๋นข้าวนุกงาตวยกั๋น ถ้ากิ๋นกับน้ำต๋าลนี่มันบ่เปิงนะ <laughs> ต้องกิ๋นกับน้ำอ้อยนะครับ มันจะแบบเก็มเกลือน้อยๆ นะครับ มันก็มีรสชาติแบบเก็มเกลือน้อยๆ เนาะ บ่ได้เก็มไอ้ขี้มือนะครับ <laughs> ล้างมืออยู่ <laughs> เหมาะ อ่ะ โอเคครับทุกคน ขอบคุณนะ ฝากกดไลก์กดแชร์ด้วยนะครับ คอมเมนต์เข้ามาอู้จ๋ากั๋นได้นะครับ FC ทุกคน ไปแล้วฮะ หมดละ อ่ะ เดี๋ยวกิ๋นอันนี้หมด เดี๋ยวจะปิดนะครับ ก็เหมาะ อี้ก่าเหมาะขนาดนะครับ <laughs> ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ